เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแม่ถามหน่อยค่ะ อันนี้อะไรลูก ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวนี้ตัวอะไรลูก ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก
ยีราฟ
ไปยีราฟ
ยีราฟเก่งจังเลย
เอ้าตัวมันอยู่ไหนลูก
ตัวนี้ละลูก
ถัดถัดไปตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะ นี่ตัวนี้พ่อถามไม่น่าถามอยู่ค่ะ
ตัวอะไร
ปา
ปาบ ตัวนี้ละลูก
อันนี้ อันนี้
อันนี้ละลูก ตัวอะไรคะ
อันนี้งอน
หนอน
หนอน ตัวนี้ละลูก
อันนี้แมว
อันนี้แมว
แมว
อันนี้ละลูก
บอล
ฮิปโป
ปูตัวนี้ละลูก
มี
หมี
ตัวนี้ละลูก
โต
ตัวอะไรคะ
มาไหล
มาได
หมา
ตัวนี้ละลูก
มามามา
หมา
หมา
ตัวนี้ละลูก
หอย
หอย
หอยเย
ตัวนี้ละลูก
่
อันนี้
อ่ะตัวนี้ก่อน
ไอ
ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรนะคะ
ไอ
ตัวอะไรคะ มันคืออะไรคะ
ตัวนี้ อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรลูก ตัวนี้อะไรคะ เออขอสมาธิแล้วบัดนี้ ไม่ยั้งบัดนี้ คิดอยู่ติลูก ใจเย็นตัวนี้อะไรลูก
ปั๊บ
ปลา
ครับ
ปลาปลา เย้ ได้แล้วไม่นะได้เลย